ไปเราจะไปที่อาคารที่เขาจัดแสดงไป ค่อยๆเดินค่ะลูก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่หอประชุมนะคะ อันนี้มนุษย์ต่างดาวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ
ป หกครับเร็วๆหน่อยครับผม เรียกหลายรอบนะลูกเราอยู่ใกล้กว่าเพื่อนนะครับ แต่เราช้ากว่าเพื่อนเลยลูก
ฮะ บรรยากาศกำลังคึกคักเลยนะคะ ชุดนี้ก็สวยนะคะ อลังการมากเลยจ้ะ แกะน้อย
ชุดอะไรเอ่ยผู้หญิงชุดชุดคุณพ่อนะครับที่ไปหาปลานะครับเป็นลวดฟ้านะครับโอ้สวยมากเลย
โอ้โห ชุดแหง่
ชุดแหย่งนะครับ
เออนะโอ้สวยมากเลยค่ะมาในธีมสีฟ้านะคะอ่า
อ้าว
โอ้
โพสหน่อย
โหสวยมากนะคะเอายืนยืนตรงนี้นะลูก
โอ้โห ต่อไปนะครับจรวดเข้ามานะครับคุณหญิง
จรวดก็มาจากนอกโลกใกล้พรมแดง
ไม่เข้ามาสัมผัสมือนะครับ
นะโอเคเดินมาเลยนะคะ
อ่า
ถ้าจะเดินขึ้นบันไดไม่ได้คุณครูอุ้มขึ้นได้ไหมคะอ่าเพราะว่าเขาติดจรวดของเขานะคะ
ใช่ครับอ่าตอนนี้จรวดกำลังจะขึ้นเวทีครับ
โอ้จรวดของเราพุ่งทะยานสู่บนเวทีนะคะตอนนี้โอ้โหมาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว
เออ สวยงามมากเลยนะครับ
โอเคหล่อมาก
อ่า
เห็นไหมครับดีเลยค่ะ
มาเป็นทีมเลยนะครับแต่ละชุดนี่
โอ้โหชุดสวยมาก
รีไซเคิลสุดๆเลยนะครับ
โอ้โหชุด
โอ้โห
อันนี้มาทำมาจากสำลี
มาเป็นชุดแข่งนะครับชุดธรรมชาติ
อ่า
โอ้โหแต่ละชุดที่สวยมากเลยนะครับ
สวยมากนะคะสวยมากๆเลย อ่า
แต่ละชุดที่ ทำมาจากขยะ
ใช่รีไซเคิลค่ะ
ใช่ครับที่อยู่บ้านนะครับ
อ่า ใช่
ไม่ใช่ชุดขยะที่จากโรงเรียนนะครับเพราะว่าโรงเรียนโอ้โห
ขยะที่บ้านไม่ใช้แล้วนะคะ
หล่อมากเลยครับแต่ละชุด
ขอคุณครูนะคะช่วยช่วยจับ
อ่า
นางแบบนายแบบของเราด้วยนะคะขอคุณครูช่วยจับนายแบบนางแบบของเราด้วยนะคะ
เฮ้ยอันนี้เป็นสาวนางเอ๊ะผู้มี
มาในชุดอะไรคะ
มาในชุดสาวกระโปรงเที่ยวนะครับอ่า
สาวกระโปรง มาแบบผ้าขี้ริ้วแน่ๆไม่ใช่ อ่าสาวกระโปรงเหี่ยงมาแล้วนะคะ
โอ้โหสวยมากเลย ตามไปอีกนะครับชุดสีดำ
ชุดสีชมพูมาแล้วนะคะใช
ที่ทำมาจากโอ้อ่า
่ นะคะของค่ะ
นับหนึ่งสอง
โอ้โห คุณแกเดินค่ะ
ว้าว นัมเบอร์ชุดสวยมากเลยปีนี้ ไม่สัมผัสมือห้าสีนะครับอ่าโอ้โหเท่มากเลย
น้องป๊อปไทย
อ่าชุดกล่องนมนะครับอ่า เห็นแล้วอยากกินป๊อปครับ ตามด้วยชุด ชุดอะไรครับผู้หญิง
ชุดหมู
นะครับ
นะคะทำมาจากเชือกฟาง
อ่า ตามด้วยโอ้โหสวยมากเลย
create มากเลยนะคะ
และตามด้วย
และตามมาด้วยชุดนางฟ้าเหมือนกันนะคะ
ชุดนางฟ้าสวยงามมากครับ
อ่า นะคะ ชุดธรรมดา นะคะชุด
เออโมเมนต์ชุดไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหรอ นะคะ
เออ
ไดโน
ทีเล็กทีเล็ก
ไดโนเสาร์นะคะชุด
เป็นบอทีเล็กบอภาษาอังกฤษ ทีเล็ก
ทีเล็ก ทีเล็กก็ได้
เออ
มาแล้ว
อ่ะตามมาติดๆนะครับชุดนางฟ้า โอ้เจเล่สวยมากเลยนะครับวันนี
คณะกรรมการตัดสินได้เลยนะคะนางแบบของเรากำลังเดินอยู่นะคะ
้ อ่ะตามมาติดๆนะครับชุดสีชมพูที่ทำที่เป็นชุดแห่งความรักนะครับเนื่องในเดือนนี้เป็นเดือนวันแม่นะครับอ่า
อันนี้นะคะชุดสีส้มนะคะทำมาจากกระดาษนะคะกระดาษ
กระดาษ อ๋อทำมาจากถุงข้าวหอมมะลินั่นเองครับที่คุณบี
โอเคค่ะ
อ่าและ
สวยมาก
ชุดต่อไปทำมาจากถุง พี ถุงซักผ้าที่ใช้แล้ว
ผงซักผ้าที่ใช้แล้วนะคะ
อ่า และต่อมาติดๆนะครับเรื่องเขาประดิษฐ์ประดอยให้นะครับ
แสดงว่าเป็นคนมีศิลปะมาก
หยุดมองกล้องหน่อยลูกเพื่อนบอกว่าเพ่ว่าได้ย่านไข่แตก
เมนบอกป้า
เอ อ
ทำมาจากอะไรบ้างคะ
ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของเอราวัณนะครับ
ตอนนี้ขึ้นเวทีไม่ได้แล้วนะคะ
ชุดรีไซเคิลแต่ว่าเบิร์ดลายอยู่อยู่ได้ไหนไม่บอกผู้หญิง ชุดรีไซเคิลแต่ว่าเบิร์ดลายอยู่
เบิร์ดละ
นี่สวยมากเลยนะครับ
โอ้โหชุดนี้อลังการมากค่ะ
ได้ยินข่าวว่าน้องทำชุดเองด้วยนะครับอ่า
ชุดนี้อลังการมากๆเลยค่ะ
ชุดนี้อลังการมากชุด
ใช่ไหมคะ
ค่ะเขาทำเองความสวยงามของฉันอ่า
โอ้โห สวยมาก โอ้โห เห็นผู้หญิงเนี่ย
ให้ผู้อยู่แน่
สวยมากนะคะ
โอ้
ปีกด้านหลังทำมาจากถุงพลาสติกนะคะสวยมากค่ะสวยมากนะคะ
สวยมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับชุด
ไปนู่นไปนู่นลูกไปนู่นไปนู่น
ปิ๋มกล่องลังนี่ชุดอะไรครับ
อันนี้ชุดอะไรคะเนี่ย
อันนี้ชุดอะไรลูก
สวยมากเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์เขาทีละคน
ลูกมันลูกโบกันภาษาไทย
ขอเสียงปรบมือค่ะ
อ่าชุดแรกนะครับมาในชุดอะไรครับผู้หญิง
มาในชุด
ขาว
เออนะ
นกยูงขาว
นกยูงขาว
สีที่เอาหมองหมองทำมาจาก
ทำมาจากถุงพลาสติกที่ใช้แล้ว
และแผ่นซีดีที่ใช้แล
เอ้
ว
อสวยมากๆเลยนะคะ
ตามมาติดๆชุด
ป้า
ฟ้า
หางยาวมากนะคะหางยาวมาก
หางยาวมาก
โอ้โหนะคะถุงพลาสติกที่ไม่ได้ใช้ เลิศมากนะคะสวยงามมากๆเลยพี่โบของเราอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะเป็นชุดที่ create นะคะด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองนะคะ